มันไปแล้วเนาะ คำพูดไหม มันบอก
รถเห็นบ่รถ รถสิยังอยู่นะ
อ่ะ ทางเรา ความพ่ายแพ้ ความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ก็คือการหนีจากความสามารถของตน เพราะว่าความบ่รู้นั่นเอง คนเฮามีความกลัว ความเกรง ความหวาดหวั่นครั่นคร้าม ความย้าน ต่างๆนานา จึงไปหาที่พึ่งนอกจากตน ที่พึ่งอื่น พึ่งวัตถุสิ่งของ พึ่งต้นไม้ ว่าต้นไม้เหล่านั้น อย่างเช่น ว่านนั่นเป็นว่านมงคล ต้นไม้นั่นเป็นต้นไม้ค้ำไม้คูณ ต้นไม้นั่นสิเฮ็ดให้ร่ำให้รวยจั่งซี้ ก็ไปหาพึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น อันเป็นวัตถุและสิ่งของทั้งหลาย แล้วก็ไปพึ่งบุคคลอื่นโดยมีความเชื่องมงาย แต่ว่าถือว่างมงายก็ถืก โดยความบ่รู้ก็ถูก เพราะว่าความกลัวนั่นเอง จึงไปหาพึ่งสิ่งอื่นอันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ความว่าศักดิ์สิทธิ์นี่ก็บ่ได้รู้ บ่ได้เข้าใจว่าความศักดิ์สิทธิ์แปลว่าหยัง ศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จ บุคคลใดทำสิ่งใดก็ตาม เมื่อเกิดความสำเร็จแล้วเอิ้นว่าศักดิ์สิทธิ์ บ่ได้แม่นแต่ว่าการสิบำเพ็ญเพียรในการทำสมาธิ บ่แม่นแค่ว่าการสิทำวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างสร้างบ้าน สร้างบ้านเสร็จแล้วก็เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ได้คือกัน นั่นแหละเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จ ผู้ใดก็สร้างสิเฮ็ดอิหยังก็ตาม ในความมุ่งมั่น ในความอด ในความเพียร ในความพยายามของแต่ละคนนั่นนะ สำเร็จแล้วเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ บ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่มาเสกดลบันดาล ให้ผู้นั้นสุขได้ ทุกข์ได้ มีอายุยืนได้ ให้ผู้นั้นมีความร่ำรวยได้ ทุกข์ได้ บ่ได้เกี่ยวกันเลยกับความหมายนี้ ศักดิ์สิทธิ์แปลว่าบุคคลผู้มีความเพียรและพยายามกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เกิดการสำเร็จขึ้นมา อันนั้นเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ บ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่มีตัวตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีตัวตนคือเจ้าของเอง ที่กระทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วสำเร็จ คือคนสอบ เรียนหนังสือ ตั้งใจเรียนหนังสือ ได้จบปริญญาตรีโทเอก แล้วเขาไปสอบได้เป็นครู อันนั้นเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ บ่ได้แปลว่า เทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย แม้กระทั่งคำว่า พระสงฆ์อริยสงฆ์ผู้บรรลุธรรมแล้วก็ตาม พระพุทธเจ้าก็ตาม บ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิไปเสก ที่สิไปดลบันดาลให้ผู้ใดทุกข์ได้ ให้ผู้ใดรวยได้ ให้ผู้ใดพ้นทุกข์ไปได้ เพิ่นบำเพ็ญของเพิ่นมา เพิ่นสำเร็จธรรมของเพิ่น คนก็ไปเข้าใจว่าเพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิต่ออายุให้คนได้ สิเสกความรวยให้คนได้ สิดลบันดาลให้ผู้นั้นทุกข์ ให้ผู้นี้ยาก ให้ผู้นั้นไปสวรรค์ ให้ผู้นี้ไปนรก บ่แปลว่าแบบนั้น พระพุทธเจ้าหมู่นี้ นี่แหละจึงว่าย้ำอยู่เสมอ เพื่อให้ทุกคนทั้งหลายเข้าใจความจริง ในแก่นแท้ของคำว่าพุทธะ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ศาสนาแนวทางเดินของผู้รู้ เป็นหนทางเดินเข้าสู่ความสำเร็จ เป็นหนทางเดิน เพื่อพิสูจน์ความจริง นั่นแหละจึงบอกแต่ละคนไว้ว่า คนเฮานี่หนีความพ่ายแพ้ หนีความสามารถของเจ้าของเอง นั่นแหละจึงว่าหลายๆอย่างที่เฮามาสรุปรวมแล้ว มนุษยชาติทั้งหลาย เป็นส่วนมาก 99% ที่เหลือ 1% นั่นคือเขาพิสูจน์ <coughs> ความย้านเจ้าของทุกข์ยาก การเข้าไปถืออัตตาตัวตนนั่นเอง ย้านเจ้าของทุกข์ยาก ย้านเจ้าของลำบาก ย้านเจ้าของบ่มีเกียรติ ย้านเจ้าของบ่มีอยู่มีกิน ย้านเจ้าของบ่อายุยืน ย้านเจ็บ ย้านไข้ ย้านป่วย นั่นแหละ จึงหนีความสามารถของเจ้าของเองไปพึ่งสิ่งอื่น ที่เข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมี ยังขอจากพระพุทธเจ้า ขอจากเทพเทวดาอินทร์พรหม ขอจากพญานาค พญาครุฑ หรือขอ จากสิ่งใดก็หลายอย่าง ที่เข้าใจว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นสิดลบันดาลให้ มันบ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาเจ้าสำเร็จ เขาเจ้าจึงศักดิ์สิทธิ์ นั่นล่ะคือความขลาดเขลา ความบ่สละตนเอง ความบ่พึ่งตนเอง ซึ่งแนวทางนี้มีพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่วางไว้แล้ว สัพพัญญูแปลว่ารู้ทุกอย่าง หนทางทุกอย่างที่วางเอาไว้ ความรู้ทุกอย่างเพื่อก้าวย่างเข้าสู่ความจริง ให้เห็นความจริงของทุกชีวิต สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดมาเท่าใด ดับเท่านั้น ตายเท่านั้น สูญสิ้นเท่านั้น แต่ว่าคนนั่นน่ะมีความย้านตาย ก็เลยบ่กล้าเข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ฉะนั้น ทุกคนมีความสามารถเสมอกัน มีความสามารถเสมอกัน แต่ว่าต้องถิ่มของเก่าซะก่อน ในความเชื่อ เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้น สิเสกดลบันดาลนั่นนี่ให้ ต้องถิ่มความเชื่อทั้งหลายอันที่เคยถือมาเก่าก่อน การเชื่อผีสางเทวดานางไม้อินทร์พรหมทั้งหลาย แม้กระทั่งเชื่อว่าพระพุทธเจ้าพระธรรม หรือพระอริยสงฆ์สิเสกนั่นเสกนี่ดลบันดาลนั่นนี่ให้ ถิ่มความเชื่ออันนี้ออกให้เบิด แล้วมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง นั่น เมื่อมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง เฮาก็สิเห็นด้วยตัวของเฮาเอง เมื่อพิสูจน์ได้แล้ว อย่างเช่น การทำความเข้าใจ ทำความให้เห็น ทำความให้ถึง คำว่าทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วเป็นอนิจจัง ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วเป็นอนัตตา เนี่ย แม้นเฮาสิหวาดหวั่นครั่นคร้าม ย้านตายปานใดก็ซ่าง ความย้านมันยังมีในเฮาอยู่เด้ มันยังมีในเฮา เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักคำว่าสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเกิดดับทั้งเบิดเลย ความทุกข์ก็เลยกอดกุมเข้าไว้ในอัตตาตัวตน <coughs> ตัวนี้เป็นแนวทาง เป็นข้อคิดนะ ในการฝึกหัดดัดตนเจ้าของเอง เพิ่นก็วางไว้ พระพุทธเจ้าเพิ่นวางไว้แล้วแหละ สมถะกับวิปัสสนาต้องเป็นของคู่กัน ผู้ใดไม่มีฌาน ผู้นั้นไม่มีญาณ ผู้ใดไม่มีสมถะ ผู้นั้นก็ไม่มีวิปัสสนา ที่เข้าใจว่าคิดเอาก็ได้ บ่มีทาง ยิ่งคิดยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งจดจำได้มาก ยิ่งไปเกิดมาก บ่แม่นว่าจำได้หลายแล้วสิเป็นผู้บรรลุหรือเป็นผู้พ้นไปแล้วเด้ และแนวทางในการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นรู้แจ้งโลกไว้แล้ว เพิ่นรู้เบิดแล้ว เพิ่นจึงนำสิ่งเหล่านี้ให้พวกเฮามาพิสูจน์ค้นหาด้วยตัวเอง บุคคลผู้ใดเข้าถึงแล้วจั่งซี้ ผู้นั้นก็สิรู้ด้วยตัวของตัวเอง บ่แม่นผู้ใดผู้หนึ่งสิเอาให้กันได้ อย่างเช่นที่เคยเว้าอยู่ตลอดเลย อธิบายอยู่ตลอด พระบ่ได้เอาบุญให้ไผได้ ว่าบุญแปลว่าหยัง บุญแปลว่าความสงบเย็น ดับความกังวลและเร่าร้อน บ่ว่าสิเป็นบุญอันเกิดจากการให้ทาน บุญอันเกิดจากการรักษาศีล บุญอันเกิดจากการทำภาวนา เนี่ย นั่นแหละ บ่แม่นว่าพระพุทธเจ้าสิเอาให้ได้ บ่แม่นว่าพระสงฆ์สิเอาศีลให้ได้คือกัน เพิ่นบ่ฆ่า เพิ่นบ่ลักอยู่แล้ว เพิ่นสิเอาความบ่ฆ่าบ่ลักให้ผู้ใดได้ เพิ่นก็มีแต่สอน มีแต่บอกแนวทาง นั่นแหละ หนทางหรือแนวทางนั่นแหละ เรียกว่าศาสนา พุทธะนี่แปลว่ารู้ แนวทางแห่งผู้รู้ ผู้รู้จะต้องเอาตัวรอดพ้นออกจากความทุกข์ได้ รู้หยัง รู้อนิจจัง รู้ทุกขัง รู้อนัตตา รู้ในความยึด รู้ในความปรารถนาสุข คนเฮาเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป เพราะว่าบ่วางสุขจักเทื่อ มีแต่ความปรารถนาและยินดีเฉพาะสุข ยินดีพอใจในอารมณ์ของการที่เห็นด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนะ รวมลงไปในวิญญาณ คือสัมผัส คือความรู้สึกที่โหยหาอยู่ตลอดเอง จึงดิ้นรนขวนขวาย และกะคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิดลบันดาลให้ได้ นี่คือความเข้าใจผิด นี่คือความบ่รู้ นี่คืออวิชชา อวิชชาแปลว่าบ่รู้ รวมบักใหญ่มาโลดว่าบ่รู้โลด ฉะนั้นวิธีการฝึกของเฮามันจึงมีอยู่ พวกเฮาเน้นการทรงฌาน ถ้าสิเว้าไปหลายมันหลาย มันจับจุด มันหายาก ก็เลยหาวิธีจับจุดไว้ว่าเฮาเอามาเป็นการทรงฌาน เอาจุดอุณาโลม หรืออาการปีติมารวมไว้หม่องนี้ ถ้าสิอธิบายปีติโธ่ มัน 20-30 อย่างพู้น มันบ่แม่นแค่น้อยๆ นะ พวกเฮาจึงเน้นสมถะ คือทำจิตสงบ ทำความสงบ บ่ให้คิดนั่นเอง บ่ให้เกิดความคิดนั่นเอง แม้นสิ่งใดที่เข้ามากระทบสัมผัสให้รู้สึกทั้งตาหูจมูกลิ้นกาย กายมีความรู้สึกว่าโยกว่าสั่น นั่นคืออาการปีติอันหนึ่ง กายมีความรู้สึกว่าอิ่มปลื้มหรือฮ้องไห้ออกมา นั่นก็คือปีติอันหนึ่ง กายมีความคล้ายๆกับว่าสิลอยขึ้น นี่ก็คือความรู้สึกของปีติอันหนึ่งนะ สิเอิ้นชื่อมันก็มีอยู่ห้าอย่างที่เพิ่นเขียนไว้ แต่ว่าประสบการณ์จริงของบุคคลที่ผ่านแล้วนะ มันบ่แม่นห้าอย่าง มันหลายกว่านั้น มันหลายกว่านั้น แล้วแต่ไผสิไปพบพ้อ ฉะนั้นคำว่าขณิกสมาธินี่ ขณะนั้นเรามีความสงบแล้วในชั่วขณะเดียวที่เฮาตั้งใจสิไปเฮ็ดนั่นเอง ต่อไปจากนั้นเมื่อประคองตัวนี้ไปได้นี่ ด้วยอาการจับลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ วิตก วิจาร วิจารประคองไปเรื่อย ประคองไปเรื่อย อุปจาระนี่จะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น อุบัติขึ้น เป็นเครื่องทดสอบ เอาว่าง่ายๆว่าเป็นเครื่องทดสอบของเฮาเองว่า เฮาสิหวั่นไหว หรือเฮาสิคิดออกไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหม อุปะ อุปะคืออุบัตินั่นแหละ อุบัติขึ้น ด้วยอาการปีติของทางร่างกาย มีเหาะ มีลอย นั่นเป็นแค่ความคิดนึก นั่นเป็นแค่สิ่งที่เป็นสังขารอยู่ เป็นปรุงแต่งอยู่ ที่กายมันสัมผัสได้ว่าโยก ว่าสั่น ว่าอิ่ม ว่าขนลุก ขนหัวลุก ต่อมาถ้าเฮาบ่สงสัยตัวนี้ ผ่านตัวนี้ได้แล้ว ก็สิเกิดสิ่งที่อุบัติขึ้นอีกอันหนึ่ง ก็คือการเห็น เห็นแสงสว่าง สีใดก็แล้วแต่ มีทุกสีนั่นแหละ แล้วแต่มันสิเป็น เห็นคือควัน เห็นเบิด เห็นเทพเทวดา อินทร์พรหม เห็นผี เห็นเปรต เห็นสารพัดที่สิเห็น แม้กระทั่งเห็นพระพุทธเจ้า แล้วเฮาสิส่งจิต คือความคิดนี่ออกไปบ่ ถ้าเฮาคิดตามสิ่งที่เห็นเมื่อไหร่ เมื่อนั้นความไม่สงบไม่ได้เกิดขึ้นนะ มันสิออกไปคิดกับเรื่องนั้น และคนสิหลงใหลมากๆในการเห็นนิมิต และเข้าใจว่าเป็นจริงเป็นจัง อัน <coughs> นั้นแหละมันเป็นเครื่องปรุงแต่งต่อ มันปรุงแต่งต่อหรือเด้นั่น แต่คนไปจับเอาความปรุงแต่งต่อนี่เข้ามาสั่งต่างหากล่ะ จุดหมายของสมาธิรวมทั้งหมด คืออัปปนาสมาธิ เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างอันหาประมาณไม่ได้ โตนี้ต่างหากเป็นจุดหมายของมัน นอกนั้นเป็นเครื่องผ่าน ขณิกะสงบแล้ว แต่ว่าเฮาบ่รู้ความสงบ เพราะว่าคนบ่เคยสงบ คนมันบ่เคยสงบ บ่รู้จักอารมณ์นี่ ความรู้สึกนี่ มีตั้งแต่คิดหานั่นนั่นนี่นี่ ต่อมาเวลามันประคองไปได้เรื่อยนี่ อาการต่างๆที่เว้ามานี่เกิดขึ้น อาการเห็น เห็นผี เห็นสัตว์นรก เห็นเปรต เห็นนั่น เห็นนี่ บ่ว่าแต่แค่เห็นบัดนี้ ทั้งกลิ่นก็ได้ ได้กลิ่นเหม็นมั่ง หอมมั่ง ของเหม็นมั่ง ของเน่ามั่ง แล้วก็รูปรสกลิ่นเสียง เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นมากมาย แล้วคนที่ส่งความคิดออกไปพิจารณากับสิ่งเหล่านั้น นี่เรียกว่าไม่ตั้งมั่น ไม่ถึงความสงบ มันออกไปแล้ว ฉะนั้นวิธีมันก็คือว่าแค่รู้บัดนี้ รู้หยัง แค่รู้สึกทางกายว่าเกิดอาการนี้ แค่เห็นเรื่องราวต่างๆ แค่ได้กลิ่นทั้งเหม็นและหอม แม้นว่าจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเหาะลอยไปตามอากาศก็ซ่าง ให้แค่รู้ อย่าส่งออก คืออย่าไปคิดตามมัน แต่ว่าเป็นธรรมดา คนต้องฝึกทำให้มาก ทำให้บ่อย จึงจะผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ เป็นธรรมดาจะต้องมีความสงสัย เพราะว่าคนบ่เคยเฮ็ด บ่เคยเป็น นั่นแหละ อย่าหนีความสามารถของเจ้าของเอง ผู้ใดก็มีความสามารถเข้าไปถึงจุดนี้ได้ พยายามประคองไป ทำให้มาก ทำให้บ่อย เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮาสิเกิดความเข้าใจ เมื่อเฮาเกิดความเข้าใจแล้ว เฮาก็เข้าใจเพราะว่าเราประสบเอง เป็นเอง ถึงเอง เนี่ย เฮาสิละความรู้สึกนี่ โอ้ นี่ เพิ่นบอกว่าแค่รู้สึกนี่กูเจอแล้ว แค่เห็น แค่ได้กลิ่น แค่ได้ยินเสียง เนี่ย เสียงมีมากมายมหาศาลกันแล้วกันนะ ทั้งเสียงฟ้าผ่า เสียงลม เสียงทุกอย่างละ ทุกชนิด เสียงสัตว์ฮ้องน่าหวาดกลัว เสียงโหยหวน เสียงสรรเสริญ เสียงตีฆ้องตีกลอง มีเบิด อย่าคิดออกไป ถ้าเฮาประคองบัดนี้ ประคองจิตของเฮาโดยการบ่คิดออก บ่ไปหาเหตุผลของมันในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง มันสิค่อยๆเลื่อนเข้าเลื่อนเข้า แล้วมันสิมารวมอยู่แค่ปลายจมูก ลมหายใจเฮานี่แหละ อันนี้ต้องอาศัยความชำนาญจั่งเว้าได้เด้ คนที่บ่ทันชำนาญมันสิเผลอไป เผลอปึ๊บ บ่รู้สึกโตดอก ออกมาแล้วจั่งมางงใหม่ เพราะว่าคนบ่เคยพ้อความสงบอันสูงสุด อันปราศจากการคิด อันปราศจากความรู้สึก เพราะว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างอันหาประมาณไม่ได้ ไม่มีความรู้สึกอิหยังเลย ร่างกายหาย โลกนี้หาย บ่มีหยังจักอย่าง บ่มีหยังจักอย่าง ว่างๆ อยู่จั่งซั้นของมันเอง ว่างๆ ก็บ่เป็นโตเด้ เป็นว่างๆ ที่เพิ่นว่าสว่างจ้ามั่ง อิหยังมั่ง นั่น การสินำสิ่งเหล่านั้นออกมาเทียบเป็นภาษาพูด ภาษาเขียนนี่ยาก บุคคลผู้นั้นเห็นเองสิเข้าใจเอง นี่แหละจึงว่าเรียกอัปปนาสมาธิ มันเป็นแบบนั้นนี่เอง เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างเปล่า อันเป็นเอกัคคตารมณ์ อารมณ์เดียว ความคิดเดียว นี่แหละจั่งว่าถ้ามีสิ่งนี้ หมายถึงเฮาประคองเข้าถึงขณิกะรู้แล้ว อุปจาระรู้แล้ว ละแล้วเนี่ย เข้าสู่อัปปนาสมาธิ แล้วเฮาเอาอารมณ์ความรู้สึกตัวนั้น ที่จริงมันบ่มีอารมณ์ แต่ว่าต้องเว้า เอาตัวนั้นมาอยู่ในปกติปัจจุบัน ที่พวกเฮากินข้าวกินน้ำ ไปตลาด ทำการทำงานอยู่ เอาตัวนั้นมาใส่ในปกติที่มีชีวิตอยู่ เอามาใส่ปกติที่มีชีวิตอยู่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เข้าห้องน้ำห้องใน คุยกันอิหยังก็แล้วแต่เถอะ แต่ความรู้สึกไม่มี นี่นะ ตัวเนี่ย ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจนี่ไม่มี แต่ว่ามันรู้ รู้ว่านั่นผู้หญิง รู้ว่านั่นผู้ชาย ผู้งาม ผู้ขี้ร้ายก็รู้ มันเหม็น มันหอมก็รู้ แต่มันบ่คิดไปในทางที่ว่าพอใจหรือไม่พอใจ แต่ว่ามันรู้น่ะ ในเรื่องราวต่างๆ อะน่ะ มันรู้ อันนี้แหละ มันถึงแล้ว อันนี้ มันสิเอิ้นว่าหยังก็ซ่างมันตัวนั้น เป็นผู้มีสติรู้อยู่นี่ ในสุขสรรพสิ่งที่มันอุบัติขึ้น เทียบโดยอารมณ์ระหว่างก่อนที่เฮาสิเข้าสู่อัปปนาสมาธิ ก็คือการเฮาเห็นนั่นเห็นนี่ ได้กินนั่นกินนี่ อันเป็นทิพย์ อันเป็นของลึกลับนะ อันที่ผู้นั้นจะไปพ้อเอง เฮาก็ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ ระงับความรู้สึกต่างๆ นานาได้ ในความพอใจหรือบ่พอใจก็ตาม ต่อมาเฮาเอาความรู้สึกของอัปปนาสมาธินั่นมาอยู่ในโลกปัจจุบัน มาอยู่ปกตินี่ เฮาสิบ่เกิดความพอใจหรือบ่พอใจหยังเลย นั่นแหละจั่งว่าเป็นการเทียบ เป็นเครื่องว่าเอาความรู้สึกนั่นมาเทียบกับความรู้สึกนี่ มันสิดับ ดับหยัง ดับความทุกข์ เพราะว่ามันบ่ยึดจักอย่าง สุขไม่มี ทุกข์ไม่มี เนี่ย สุขัสสะจะปหานานี่ ทุกขัสสะจะปหานานี่ เป็นผู้ละสุขและทุกข์ได้แล้ว มันเลยเหลือแต่อุเบกขาตารมณ์อย่างเดียว เป็นอุเบกขาอย่างเดียว มีแต่รู้กับรู้ นั่นแหละ จั่งว่าพยายามฝึกให้แต่ละคนแต่ละคนทรงฌานไว้ซะก่อน เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิเข้าไปเองของมัน การเข้าบังคับเข้าบ่ได้ มันคาคิด มันเลยเข้าบ่ได้ มีแต่การฝึกไปเรื่อยๆ ปฏิบัติไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเผลอเข้าไปเอง ต้องอาศัยการเผลอเข้าไปเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่บ่อาจสามารถรู้ได้โดยการคิด ต้องอาศัยการฝึกหัดนะ คิดเท่าใดก็บ่รู้ดอก คิดเท่าใดหังปรุงหังฟุ้งหังซ่านไปเรื่อยๆ อย่าเข้าใจว่ามีความรู้ทางความรู้จำไว้หลายๆหนึ่งสิเป็นผู้รู้เด้ บ่แม่นเด้นั่นน่ะ ผู้จั่งซั้นน่ะมีแต่สิรู้แล้วไปเกิดใหม่ เกิดลงนรกซะด้วยซ้ำไป เพราะว่าสิไปถกไปเถียงผู้เขารู้จริง ผู้รู้จริงบ่ถกบ่เถียงบ่เว้ามาก ผู้รู้จำนี่ติ คือคนบ่เป็นตำรวจนั่นแหละ อย่าไปอ้างว่าเจ้าของเป็นตำรวจ แต่ก็แต่งโตมันคือตำรวจ เว้ามันคือตำรวจ นี่คือกัน บ่ต่างกันดอก นี่จั่งว่าให้ทุกคนอย่าไปหนีความสามารถของเจ้าของเอง ให้พึ่งตนเอง ถ้าอยากถึงความสุขอันนิรันดร์จริงๆ ความสุขอันเป็นอมตะ ความสุขอันนอกเหนือจากมนุษย์บ่เคยพบเคยพ้อนั่นน่ะ นี่แหละว่าอมตะนฤพาน มันสิเป็นจั่งซี้ อยู่ในโลกปัจจุบัน สุขบ่มีทุกข์บ่มีดอก แต่มันมีแต่รู้กับรู้ รู้นั่นรู้นี่ อันนี้ควร อันนี้บ่ควร อันนี้สมควรที่จะเป็นแบบนั้น เฮาสิจัดการในเหตุผลอิหยังแบบใด แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อโลก เป็นประโยชน์ต่อโลก เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น การกระทำสิ่งใดก็ซ่างของเพิ่นนี่ มีแต่มุ่งประโยชน์ชนหมู่มาก โดยไม่ได้หวังประโยชน์ เอ้า ก็สิหวังไปหยัง เขามันจบแล้ว มันบ่เอาหยังแล้ว นั่น เห็นบ่ล่ะ มันสิไปจั่งซั้น อันทุกคนจะต้องอาศัยการฝึก สิคิดเอาบ่มีทาง คิดเอาประสาท ประสาทละ อันนั้นบ่มีทาง อย่าเว้า พวกว่าสายปัญญงปัญญา ปัญญาบ่มีทางสิเกิดขึ้นได้ ถ้าบ่มีสมถะภาวนา สองอย่างนี้ขาดกันบ่ได้ เฮาสิรู้คำว่าเจโตวิมุตติ คือการเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ นั่นแหละเรียกว่าเจโตวิมุตติ หลุดพ้นจากการไม่คิด มันว่างตลอดแล้ว ปัญญาวิมุตติ ก็เอาจากเจโตวิมุตติ มาสู่ปัญญาวิมุตติ ในการที่เฮาใช้ชีวิตปกติประจำวันของเฮาเองนี่แหละ เอาความรู้สึกนั่นมาใส่ความรู้สึกนี่ ผู้เข้าถึงแล้ว ผู้เป็นแล้วเข้าใจ แต่ว่าผู้บ่ทันได้เป็นคิดเอา บ่มีทาง คิดเอาบ่มีถึงก็แล้วกัน ต้องอาศัยการฝึก ทำให้มาก ทำให้บ่อย นะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ <coughs> ในขณะใดที่เฮาตั้งใจ นั่นความสงบเกิดแล้วเด้ จั่งดีเด้ ขณิกะสมาธิ ตั้งใจปั๊บ แต่ว่าเฮาบ่เคยมีความรู้สึกนั่น เลยบ่ฮู้จัก ศีลก็เกิดขึ้นแล้ว ทานเกิดขึ้นแล้ว สมาธิเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว คำว่าบุญน่ะก็เกิดขึ้นแล้วอยู่ในขณะนั้นแหละ มีความ ถ้าว่าศีลเกิดขึ้นได้แบบใด ก็มันบ่ไปคิดฆ่าไผเด้ตอนนั้น บ่ไปคิดลักของไผเด้ตอนนั้น ความตั้งใจหรือสมาธิก็เกิดขึ้นแล้ว บุญแปลว่าความสงบเย็น มันก็สงบเย็นนั่นแหละ บ่มีผู้ใดมาไล่ตีไล่ฆ่าแล้ว เพราะเฮาบ่ได้ไปลักของไผ ทานหยัง มหาทานอันยิ่งใหญ่คือการรักษาศีลห้าได้นั่นเอง นั่นแหละมหาทานอันยิ่งใหญ่ ทานการฆ่า ทานการเบียดเบียนแล้วเนี่ย มันสิมีความรู้สึกในตนเองดอกนะว่ารักผู้อื่นเสมอตน รักตนเสมอด้วยผู้อื่นนะ เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะ ความเจ็บปวดเดียวกันกับเจ้าของเอง ด่าเขาคือด่าเรา ทำลายเขาคือทำลายเรา รังแกเขาคือรังแกเรา เนี่ย มันสิเป็นจั่งซี้ของมันเองนะ มันสิค่อยไหลเลื่อนขึ้นไปเรื่อยดอก นี่แหละ ความหลุดพ้นมันต้องมีสองอย่างอยู่แล้ว เจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติ สิปัญญาวิมุตติโดยถ่ายเดียวบ่มีทาง แต่คนคำเว้าคนซื่อๆ ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ หังเว้าไปหลาย หังต่อไปหลาย นั่นแหละ จั่งว่าสองอย่างต้องเป็นของคู่กันอยู่แล้ว สมถะกับวิปัสสนาคู่กัน เอาอารมณ์ของสมถะในตอนนั้น แต่ว่าคนมันบ่เข้าใจอยู่ซื่อ เพราะว่ามันบ่ทันได้เคยถึงอัปปนาสมาธิ คือเจโตวิมุตติตัวนั้น เขามาใส่ปัญญาวิมุตติ เอาสองอย่างมาร่วมกันในขณะที่เฮามีชีวิตปกตินี่เอง เนี่ย เบิ่งดูมันสิเป็นแบบใด ผู้ถึงแล้วก็จึงรู้ ผู้บ่ถึงไม่รู้ คิดเท่าใดเท่าใดก็บ่รู้ดอก ถ้าบ่เฮ็ดไป ต้องเฮ็ดเอา คาดคะเนด้นเดา บ่มีทางสุด หาผลสรุป การคิดหาผลสรุป สรุปได้ แต่ว่าความสงสัยยังมีอยู่กับตน ความรู้มากปานใดก็ซ่าง ถ้าเข้าใจว่าตัวเองมีความรู้มาก ให้ถามตัวเองนั่นแหละ ยังมีความทุกข์ร้อน ยังมีความกังวลอยู่หรือไม่ เนี่ย วางได้หรือยังความรู้มาก ยังมีความทุกข์หรือยัง บ่แม่นเอาคำเว้ามาเว้ากัน แต่ว่าทุกอย่างคลายออกจากความรู้สึก นั่นแหละ ภาษาใจแท้ๆคือว่าง มันเป็นคำสมมุติมาเว้ากันซื่อๆเนี่ย ภาษาใจ ภาษาใจ ใจนี่คือความว่าง จิตคือความคิด คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ฝ่ากระแสความคิดออกมาได้ ให้มันมาสู่แกนกลางแห่งความคิดให้ได้ แกนกลางแห่งความคิดคือใจ ใจนี่บ่มีหยังเลย ว่าง นั่นแหละ นี่เป็นภาษาสมมุติซื่อๆเด้ อันนั้นน่ะ มันบ่มีแล้ว จั่งสิเว้าว่าจั่งใดเลย เอาคำว่าใจมั่ง เอาคำว่าจิตมั่ง เอาคำหลายๆอย่างที่เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการสื่อสารเท่านั้นเอง เอา พอ
สาธุ
นะโม